พี่รุจ สี่ลูกแล้ว สี่ลูกแล้ว โอ้โห คือพี่รุจอาศัยหลักการโกยนะฮะ ไม่ได้ใส่อาศัยหลักอย่างอื่นเลย นี่โอ้โหหมดเวลายังหมดเวลายังเหลือกี่วิเหลือกี่วิ เหลือกี่วิครับ สามสิบวิครับสามสิบวิครับโอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วฮะ มาเลยครับมาเลยครับ เอาละฮะ อาจจะคิดว่าโกงนะครับพี่รุจหันหน้าออกหาหาด้านแฟนคลับนิดนึงนะครับ เอาละครับตอนนี้เนี่ยได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ พี่รุจครับงมอะไรอยู่ครับพี่ มาแล้วพี่ โอ้ย ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ยากเหลือเกิน
ครับผมพี่รุจเป็นทุกอย่างยกเว้นเป็นประโยชน์นะครับ
เฮ้ย ผมก็ได้เป็นสิบเมตรอยู่นะ
อย่างน้อยเนี่ยพี่ซัดไปกี่เม็ดเมื่อกี้พี่คิดว่าพี่ทำไปได้กี่เม็ด
แหม เท่าที่นับดูน่าจะประมาณไม่เกินสิบนะ
อ่าไม่เกินสิบซึ่งในนี้มีอยู่สิบสองเม็ดนะครับ
เฮ้ย
น้องเป็นภาระน้องพี่จะบอกให้เลยน้องเป็นภาระทีมงานทีมงานนับนับนับเลย
นับเกินอยู่ เอานับข้างหลังครับ
นะฮะนับเลย เดี๋ยวเราได้รู้กันแหละเมื่อกี้
อ่ะเรา รอบนี้ ใช้อะไรครับ
เราต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ครับ น้องเลือกครับหนึ่งสองสามเอาเบอร์อะไรครับ
สองนับไปแล้วนี่
สองไปแล้วหนึ่งกับสาม
อ่าสาม
สามนะครับเอาเบอร์สามมา
สาม โอ้โห
อ๋อเอาเบอร์สามไปครับ อันนี้คือตะเกียบกินบะหมี่แถวบ้านผมครับ เบอร์สามครับเอาให้พี่รุจด้วยเอาพี่รุจด้วยครับ มาแล้วครับตะเกียบครับ
เอาไปนี่เอาผมว่าเอาไป
โอ้ย
เอาไปตีกลองดีกว่าไหม
เออนะฮะโอเคพร้อมไหมหนึ่งนาทีน้องพร้อมไหมครับ อ่าน้องๆเยาวชนทั้งหลายพร้อมไหมครับ ครับมีแฟนคลับบอกว่าพี่รุจคะเวลาหนีบเสร็จปุ๊บเนี่ยหันหน้ามายิ้มให้ด้วยนะคะ คือสิ่งที่เขาอยากดูคือจังหวะที่พี่ก้มลงแล้วชายเสื้อเปิดนะฮะ เขาอยากจะดูสิ่งนี้ครับ
อันนี้น่าก็น่าก็น่าสนเหมือนกันนะจริงๆแล้วผมว่า
โอเคพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งนาที ยังไงฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเออทำอะไรกันครับ เออรู้สึกจะคดโกงนะครับใช้ฝั่งนี้ครับน้องเอาอีกแล้วฉลาดเอาอีกแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วหนึ่งนาทีเริ่ม เอาเลยฮะ มาแล้วครับ เอาโหซูซี โอเคครับมาแล้วครับพี่รุจมาครับโอ้พี่รุจซัดไปห้าเทแรงไปหกไปส ครับ โอ้โห พี่รุจใจร้อนไปนิดนะครับไปอีกห้าเอานี่ครับใจเย็นแล้วเยี่ยมยอดมากครับโอ้โหฝีมือไม่ธรรมดาครับ อนาคตเชื่อว่าจะต้องมีเพลงใหม่ของพี่รุจชื่อว่าเพลงถั่วเหลือง นะครับถั่วเหลืองเพื่อรักถั่วเหลืองเพื่อเธอนะฮะติดตามได้เร็วๆนี้ครับสำหรับซิงเกิลใหม่ โอ้โห นะครับ เยี่ยมมากครับ เยี่ยมเยี่ยมมาเป็นแผงเยี่ยมครับ อ่า นะฮะ มาแล้วครับเหลือกี่วิครับ สิบเก้า แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง ศูนย์จุดแปดศูนย์จุดเจ็ดศูนย์จุดหก
มาแล้ว
โอเคมาเลย
นะฮะ อันนี้มันง่ายนะเนี่ย
เอาละเอ้ยเราเราปกปิดไว้เราปกปิดไว้เราปกปิดอย่าให้ใครเห็นอย่าให้ใครเห็นปกปิดไว้ปกปิดไว้ ปกปิดไว้นะเอาเออพี่ครับพี่ทำอะไรครับผม ผมหมดแล้วครับพี่ครับ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาละฮะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมีการนับคะแนนกันเกิดขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ครับ
มันมันมันทำให้คนคนคนอื่นเขารู้สึกว่าเราแบบเข้าข้างเป็นพิเศษหรือเปล่าคือตั้งใจหรือไม่ตั้งใจจริงๆแล้วต้องบอกว่าเราทำเต็มที่ตลอดเลยนะ
อ่าฮะ ครับผม ใช่ครับแค่เผอิญเผอิญว่ารอบแรก
แค่พอดีเราถนัดกับของใหญ่มากกว่า
ด้านล่างก็รู้สึกถนัดเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ลองมาวัดดูดีกว่าตัดสินง่ายๆครับ นี่ประมาณนี้พี่รุจครับดูจากสายตาแล้วดูเป็นไงครับ
ครับ
ใครจะชนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ
จริงๆเนี่ยนะฮะผมว่าน้องๆทั้งสองคนเนี่ยเขา ฝีมือพอๆกัน
ครับผม
นะแต่ว่าตัวตัดสินมันอยู่ที่อาวุธครับ
ครับผม
ใช่อาวุธมันสำคัญกว่า
ใครชนะได้หอมแก้มห้าทีนะครับ
เออ เราบอกแล้วเหรอ
<laughs> ล้อเล่นครับและผู้ชนะของเรานะครับนั่นก็คือ
ครับ
น้องนั่นเอ
เย
งปรบมือ้ เยี่ยมมากครับเอามาถ่ายรูปตรงกลางนิดนึงอ่าน้องมาทั้งสองคนเลยมาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่รุจยืนตรงกลางนะครับสาวประกบสาวประกบ
ครับ อ่าน้องน้องถ่าย น้องถ่ายรูปคู่กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวพี่ถ่ายให้นะฮะ
อ่า ครับผม
ไม่ใช่เหรอ
น้องไปยืนฝั่งนู้นอ่าโอเคโอเควันนี้รู้สึกไงครับ
จะให้ถืออย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผมรู้สึกไงวันนี้ได้มาร่วมงานแล้วก็
อ๋อ